สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ วิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อช่วยให้ท่าน สามารถที่จะใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ เปลี่ยนชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ของเรานะครับ หรือเปลี่ยนชื่อโดเมนหรือชื่อ Workgroup นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับใน Windows 8 นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะ มีความจำเป็นต้องใช้นะครับ หรือต้องทำนะครับ เรามา เริ่ม ทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ตรง มุมแถบขวามือนะครับบนนะครับ Windows 8 ก็จะ โชว์เมนูที่ซ่อนไว้นะครับขึ้นมานะครับ ให้ท่านไปเลือก Setting นะครับ แล้วก็ไปเลือก Control Panel นะครับ เมื่อเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ท่านไปเลือก System and Security นะครับตัวนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับก็ไปเลือกนะครับ View นะครับ Amount of RAM and Processor นะครับ Speed นะครับก็คลิกตัวนี้นะครับ ซึ่งพอเข้ามาเมนูนี้นะครับก็ มันจะแสดงนะครับ ระบบต่างๆนะครับของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเป็น processor ชนิดไหนนะครับแรมมีเท่าไหร่นะครับ โปรแกรม ระบบปฏิบัติการที่ใช้เป็น กี่บิตอย่างนี้นะครับนะแต่ที่เราสนใจก็คือตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ Computer Name ก็จะเป็น เนี่ยชื่อนี้นะครับ แล้วกรุ๊ปก็จะเป็นกรุ๊ป X อย่างเงี้ยนะครับ เราที่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ โดยมาคลิกตรงนี้นะครับ Change Setting นะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้ท่านคลิกตรงนี้นะครับ rename this computer นะครับ to change domain or Workgroup นะครับ ก็ change นะครับ ตัวนี้ท่านสามารถที่จะพิมพ์ลงไปนะครับ พิมพ์ลงไปนะครับ แล้วก็หากต้องการเปลี่ยนชื่อกรุ๊ปนะครับ ก็สามารถคลิกเพิ่มนะครับ พิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ หากต้องการจะเปลี่ยนชื่อโดเมนนะครับ ก็คลิกตัวนี้นะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ โอเคออกมานะครับโอเคออกมา อันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ปิดออกไปเลยนะครับ Change นะครับ กรุ๊ป ครับ หลังจากนั้นก็โอเคนะครับ ชื่อมันก็จะเปลี่ยนแล้วก็ให้จะ ตัวโปรแกรม Windows ก็จะให้ท่านรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ ชื่อตรงนี้ของท่านก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน ชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ชื่อโดเมนชื่อ Workgroup นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับของเรานะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ